เฮ้ย ลืมมือถือไว้ที่บ้าน ทำไงดีอ่ะ จะต้องโทรหาที่บ้านด่วนเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เรามีระบบ eSIM มีซิมอยู่ในรถหนึ่งซิม นะครับ เรามาดูกันว่าเราจะโทรหาที่บ้านยังไง กดตรงนี้นะครับ Move และ Car Phone จากนั้นเรากดเบอร์โทรได้เลย ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง แปด สี่ อ่า นี่นะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะโทรหาคนที่บ้านได้แล้ว หรือ คนที่บ้านต้องการที่จะติดต่อเราก็สามารถที่จะโทรเข้ามาในเครื่องได้เลยนะครับ และระบบนี้สามารถโทรฟรีได้ ห้าสิบ นาทีต่อหนึ่งเดือน และสามารถที่จะดูข่าวสารไลฟ์สไตล์เพลงออนไลน์ได้นะครับ ห้า ปีเลย นะครับ ข่าวสารดูยังไง กดตรงนี้นะครับไลฟ์สไตล์ New อ่า นี่นะครับ เราสามารถดูข่าวสารได้ลอตเตอรี่ Travel ได้หมดเลยนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอ เพลงออนไลน์ของเรานะครับ จาก JOOX Music นะครับ เปิด JOOX Music ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ก็สามารถที่จะฟังเพลงเพราะๆจาก JOOX Music ได้นะครับ เป็นไงนะครับ ระบบ iSmart ของเรา ดีจริงๆ ความบันเทิงครบครันนะครับ